เผ็ดไหม
ผมเผ็ดกว่า ผมเผ็ดกว่า ผมเผ็ดกว่า
ผมเผ็ดกว่า
ใครกินผักก่อนใส่ผักเยอะขนาดนี้ มึงต้มหมูทำไมเรามาแดกหมูกระทะ
กินไม่หมดจะเอาราดหัวนะ
อุ๊ย
โดนแน่
กูโดนลาดหัวแล้วว่ะตอนเนี้ยเอาดีๆ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แพร
พัด
นัดจอยค่ะ
อ่ะเริ่มไม่เป็นตัวเองแล้ว <laughs> อ่ะ
เอ ออย่าเสียงดัง
เอาโอเคโอเคโอเครายการของเรานะครับก็จะพาไปกินไปชิมนะครับสารพัดอาหารนะครับที่เราคัดมาแล้วแบบว่าปังๆครับผม
ใช่ แล้วเราก็จะมีการเชิญแขกรับเชิญมาบางเทป มาเมาท์มอยกับพวกเรา
อ่า
แล้วก็มาดูกันว่าเรื่องที่เราเมาท์กับอาหารบนโต๊ะ อันไหนจะแซ่บกว่ากัน
แต่ตอนนี้ไม่ไม่ใช่คนโอผีเนาะ <laughs> ภายใต้คอนเซปต์รายการเรานะครับเพื่อนตายหาที่ไหนก็ไม่รู้
แต่เพื่อนกินเพื่อนรับประทานอาหารอยู่ที่นี่จ้า
<laughs>
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่อาริยาหมูกระทะสาขา สาม X Proud Rooftop นะคะแล้วก็มีน้องน้องเหมียว
ครับผม น้องน้อง
เฮ้ย
คุณปุยมุย
รักสัตว์เลย
อ่ะอุ๊ย
อุ้ยเสียงดังอีกแล้ว
เสียงดัง เสียงดังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซึ่งแขกรับเชิญวันนี้ของเราเนี่ยไม่ทันหมูกระทะแต่ไม่เป็นไร
เขาไม่ค่อยถนัด เขาไม่ค่อยถนัด เขาบอกว่าเขาไม่ถนัดหมูกระทะชาบู
อ่ะ
เขาชอบทานอะไรที่มันเป็นจานเดียวแล้วจบ แต่ว่าไม่ไม่เป็นไร
เราก็เลยแบบว่าเออไม่เป็นไร
เพราะว่าถ้าถ้าเป็นแขกรับเชิญคนเนี้ย เพราะเรายินดีปิ้งให้ แต่เขาอะนั่งรอนานแล้ว
<laughs> ใช่
เราจะเชิญเขาเลยไหม
มึงแต่เขาเล่นแมวนะ
เอาเขาเล่นแมวอยู่เหรอ โอเค มึงเจอมึงเจอเขาก่อน มึงเจอเขาดีๆ
อ้าวสวัสดีครับพี่สิงโต
สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
โทษนะทำไมต้องทำเสียงแบบเนิบเนิบ
เอ้า ก็ อีพี
ก็
ที่แล้วแพรวามาไว้บอกว่าพี่สิงโตมาเนี่ยอย่าพูดอะไรเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยพาเขาไปวิปัสสนา
เพราะว่าพี่สิงห์เป็นคนเป็นคนเป็นคนแบบว่าเป็นสุภาพบุรุษหนึ่งในแบบเพื่อนเราแบบนับได้เลยว่านั่นตอนเนี้ย
เขานับมึงเป็นเพื่อนไหมคะเช็คก่อน
อ๋อจริงๆแล้วผมสร้างภาพผมสร้างภาพผมสร้างภาพ
กลับแล้วนะคะเอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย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 
อุ้ย เกินปุย
ใช่ pluster บอกว่านิวสิงตัวไม่ได้เรียบร้อย
ไม่ได้เรียบร้อยตั้งแต่แรกอยู่แล้วจ้าที่อยู่กับกูนะ
เอาจริงๆผมผมไม่ได้เป็นใช่ผมเป็นผมไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยผมเป็นคนแค่รู้สึกว่าเออเออ
เออ อ่ะตึ๊ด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 
เออเป็นละไว้ในฐานที่เข้าใจ
เ
อืม
เออ
ออ
อ่ะ
อ่ะ
ถึงเวลาแล้วขึ้นลิฟต์เถอะ
พี่แพรวาเปิดลิฟต์
ไม่แล้วทำไมมึงไม่เปิดวะ
แล้วแล้วผู้ชายสองคนคือยืนไม่เป็นไรจ้ะ แพรวาเขาชินเพราะว่าบ้านเขามีลิฟต์
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์มึงมึงนั่งเวลาเก้าอี้มันวางมึงนั่งให้มันตรงเก้าอี้ได้ปะเออ
อืม อ่าอ่าอ่า
มึงจะนั่งตรงกลางทำไมก่อน
เห็น
ร้านอยู่ชั้นไหน
อ่าชั้นห้าค่ะ
อ่า ตอนเนี้ยเพิ่ง
ผ่านไปครึ่งชั้น
ใช้ จะใช้คำว่าผ่านชั้นหนึ่งก็ไม่ได้ด้วยสิเป็นลิฟต์ตอนยอน
ตอนย้อนตะวัน
อุ๊ยมาแล้วหนึ่ง
งงนะ
โอ้ยดีใจว่ะชั้นสองแล้ว
สิงโตคือว่าตื่นเต้นกับลิฟต์อยู่ สิงโตบอกว่าดีใจเพราะชั้นสองแล้วเฮ้ยยังไงเอ่ย
อันนี้
เข้าใจแล้วมีเก้าอี้ไว้ทำไม
ไม่ต้องบอกว่าข้างบนเนี่ยขึ้นไปจะเซอร์ไพรส์เพราะว่ามันแบบไม่คิดว่าจะมีที่แบบนี้อยู่ในแบบนี้จริงๆอุ๊ย
เซอร์ไพรส์เพราะว่าฝนตก เดี๋ยวพี่สิงห์เอาไปฝากที่ทีมงานที่เราน้อง
กันเองนะพี่สิงห์
เอ อาร์ ที่เราจ้างมาใหม่แล้วกันเดี๋ยวน้อง เอ อาร์ น้อง เอ อาร์ มารับของหน่อยค่ะน้องเอ
ด้วย
อาร์
ด้วยรักและเคารพครับ
น้องเอ อาร์ น้อง เอ อาร์ คนใหม่
<laughs> ฝากหน่อยนะครับ
วายทุกเทปเลยกูเอง
และวันนี้แขกรับเชิญก็คือ
แพรวา ณิชาภัทรครับ
เมื่อกี้แบบเอาเอาอะไรนะเขาเรียกว่าอ่ามันหมู
มันมันหมูมันหมูเอามันหมูลงไปใส่กระทะ
เออพี่สิงห์ถามว่า
เอาไปทำอะไร
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ก็คือไม่ถนัด
เคยแต่ว่าเราเราปกติผมไม่นั่งโฟกัสว่าแบบใครทำอะไร
เคยแต่ว่าไม่เคยแบบ
อ๋ออันนี้คือมองชัดเลยเนาะ
คือเวลาที่เรากินหมูกระทะเราต้องเอามันหมูลงไปก่อนเพราะไม่งั้นหมูที่เราลงไปปิ้งอ่ะมันจะติดเตา อย่างแรกเลยก็คือน้ำจิ้มเนี่ยที่ร้านอาริยาหมูกระทะนะคะจะมีน้ำจิ้มสองถ้วยนะคะสีขาวจะเป็นน้ำจิ้มที่ไม่ใส่ปลาร้าสีดำจะเป็นน้ำจิ้มที่ใส่ปลาร้า
คือต้องบอกว่าปลาร้าที่เนี่ยเขาทานง่าย
ไม่มีกลิ่นสิ่งปกติกินปลาร้าปะถ้าไม่รู้อ่ะ
ถ้าไม่บอกกินครับ ถ้าไม่รู้กิน
ถ้าไม่รู้ก็กินได้แต่ตอนนี้รู้แล้วกินเพราะว่าสุดยอดมากเขาทำเพื่อรายการเราเว้ย
แต่รู้แล้วนะเมื่อกี้ เฮ้ยจริงๆฮะ
พลัสเตอร์ ทำน้ำเปล่าให้หน่อยดิ
เห็นไหมเอาเอาตรงๆนะคนที่นั่งริมอ่ะใกล้ที่เสิร์ฟน้ำอ่ะเหมือนโดนสาป
ไม่ค่ะปีชงค่ะชงทั้งคืนก็คือแนะนำก่อนว่าอาริยาหมูกระทะนอกจากน้ำจิ้มแล้วเขาจะมีหมูที่เด็ดจริงๆแต่ที่นี่ก็มีเนื้อเหมือนกันนะคะแต่ว่าพวกเราสามคนแบบว่าไม่ทานเนื้อเราก็เลย
มึงเอาดีๆนะ ไม่ทานเนื้อเออ
กินหมูอ่ะแล้วที่พี่สิงห์กำลังกินนะคะ <laughs> เกี๊ยวทอด คือเขาจะมีอาหารอย่างอื่นด้วยเช่นลูกชิ้นยืนกินทอดปีกไก่ทอดนี่ก็เด็ดอ่ะมีอันนี้เขาเรียกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่สำเร็จรูปมาแล้วจริงๆอันนี้เขาเรียกว่าอะไรกุ้งแช่น้ำปลาปะ
อ่ากุ้งแช่น้ำปลาไม่อันนี้ดีมากนะเราบอกก่อนเพราะว่าเราทาน
มันเหมือนมันเหมือนอะไรแบบหน้าโรงเรียนใช่ปะ
เราเราทานมาสั่นเรากินแล้ว
แล้วก็มียำด้วยมียำนี่พี่สิงห์เวลามากินหมูกระทะถ้ามีผักอะไรอะเราก็ลงลงลงไปก่อนแต่ถ้าเกิดสมมติเราเป็นคนไม่กินผักใช่ปะเราก็ไม่
บะหมี่กึ่งนักเรียน
อ่ะ
ต้องลงผักแต่ว่า
ก็เหมือนลาบอ่ะพี่สิงห์ใส่ใส่ลงไปแล้วก็ซิมเบิง
ไม่แต่ว่าเนี้ยไม่แน่ใจว่า มึงใส่ผักเยอะมากใครกินผักก่อนใส่ผักเยอะขนาดนี้
กูก็โอ้โห
ผัดผัด
พี่สิงห์พี่สิงโตก็ไม่กินผักเหรอ
กินได้บ้างครับก็ถ้าเกิดว่ามันลวกสุกถ้าเกิดว่ามี น้ำพริก
แล้วอย่างหมูเนี่ยชอบหมูติดมันหรือหมูไม่ติดมัน
ไม่กินมัน มัน
มันอยากกินเองไอ้แปลว่าเจ้าหมูติดมัน
ชอบมาก ไหนๆสิงโตมาเป็นแขกรับเชิญ อี พี แรกแล้วเราจะให้สิงห์เป็นคนคิด แฮชแท็ก อี พี นี้ว่าสิงโตอยากได้ แฮชแท็กแพรพลัสนัดจอย X สิงโตหรือว่า
มีอะไรบ้างนะ ภาษาอังกฤษ S I hashtag S I N G T O X แพรพัดจอยภาษาไทย เอาแพรพาราจอยขึ้นหน้า
อ่าอ่า
คน คนดูก็คือไม่รู้เรื่องเลย
แพรพัดเอ็กสิงโตเออ
เออ
จบภาษาไทย
มึงไม่บอกกูว่ามันเผ็ดอ่ะพี่สิงห์มันเผ็ดนะ
อ้าวจริงเหรอเผ็ดเหรอ
<laughs> เผ็ดไหม
ผมเผ็ดกว่าผมเผ็ดกว่าผมเผ็ดกว่า
ใช่สิงโตไม่ค่อยกินเผ็ดไงกูเลยบอกว่ามึงไม่
อุ้ยจริงเหรอ
อืมจริงแพรแพรยังไม่เข้าใจ
บอกว่าเผ็ดอ่ะ อ๋อ เฮ้ย
ไม่น่าเชื่อนะคนคนนี้อย่างมึง
มึงเพราะอะไรรู้ปะ
อืม
เพราะเป็นสิงโตไงกูก็คิดเวดีตลอด มึงให้กูคิดว่าอะไร
ไม่ไม่ได้นิวเลยผมเป็นอย่างนี้มานานแล้ว
เผ็ดนักหรอ ขอชิมหน่อยได้ไหม
<laughs>
มึงต้มหมูทำไมเรามาแดกหมูกระทะมึง
อ่ะจริงเหรอ
โอ้คนลอง
กูชอบกินหมูต้มอ่ะ
ทำตำนานหมูกระทะพังมึงเอาหมูไปต้มคือพี่สิงห์คิดแล้วว่ารอบหน้าหมูกระทะคือต้องเอาหมูต้มก่อนแล้วเวลาเขาไปกินคนอื่นเขาจะอายมึง
เอาเอาใหม่เนาะอันนี้เดี๋ยวตัดเทปทิ้งนี้ไปเนาะ
ความจริงแล้วอ่ะพี่สิงโตพวกเรานะ
เอ๊ะ
ใช่
ยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าวะ
แต่เขา
เอ้า มึงเกิดปีอะไรล่ะเพื่อน อ่ะเดี๋ยวนับให้เกิดปีอะไรสองห้าสามอะไร
สามเจ็ดสามเจ็ด
ปีเนี้ยยี่สิบแปด
อ่า
แต่จริงๆต้องเรียกพี่แพรวานะ
เกิดสองห้าอะไรอุ้ยทำไมอะคะ
กูลืมแล้ว
เพราะว่าเข้ามอกรุงเทพไปปุ๊บแพรวาก็เป็นรุ่นพี่ผม
ใช่นะน้อง ใช่
มากินหมูกระทะจริงแหละ
น้ำจิ้มอร่อยผมชอบน้ำจิ้ม
เออน้ำจิ้มที่เนี่ยอร่อยจริง
คือเป็นคนที่ติด
คือบอก
เอาไปว่ามึงตักให้เขาดิกูขี้เกียจทำแล้ว
รสชาติแบบ รสจัดอะเป็นคนกินรสจัด
อ๋อเป็นคนกินรสจัด
ยกเว้นรสเผ็ด
เพราะว่า
ผมเผ็ดกว่าผมเผ็ดกว่าผมเผ็ดกว่า
<laughs>
ปกติไม่ค่อยกินอาหารทะเลครับ ไม่แพ้
อุ้ยงั้นก็กินพลัสเตอร์ไม่ได้ดี
เราดูเป็นทะเลเหรอ
นางเงือก
<laughs> โอ้
ดูดีป่ะดูดีเลยป่ะ
ดีนะ
เพื่อนเป็นนางเงือกดีกว่า
ทำใจอยู่ ก็เลยไม่สำลักก็เลยไม่สำลักก็เลยไม่สำลัก
พาเลือกมาร้านหมูกระทะ
อาหารจานเดียวอ่ะ
กะเพราอะไรเงี้ยหรอ
ใช่ครับอย่างที่บอกน้ำน้ำน้ำพริกถ้าอร่อย
อืม
จะจอยมากผักมันจะต้องเป็นแบบ
ผักต้ม
ผักที่กินง่ายๆเช่นกะหล่ำ
กะหล่ำอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
แตงกวา
ผักกินยากเช่นมะเขือเงี้ยมะเขือกินปะ
ไม่กิน
อะไรคือผักกินยากถามนิยามก่อน
มะเขือ ผักกินง่ายคือผักที่มันมีแบบผัก common อะผักทั่วไปอะมึง
ใช่
อืมผักชีไม่นับเป็นผักอะผักชีมันนับเป็นแบบ อุปกรณ์ตกแต่ง
ผักลก <laughs> กูเพิ่งรู้นะเนี่ยเอาดีๆ
อย่างเนี้ยในน้ำจิ้มมันมีผักชีเพราะมันให้กลิ่นหอม
ผัดผัด ผัด
ไม่กินผักกันหรอ
ใส่เยอะขนาดนั้นอ่ะกินไม่หมดจะเอาราดหัวนะ
อืม
อุ๊ย
โดนแน่
กูโดนลาดหัวแล้วว่ะตอนเนี้ยเอาดีๆ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
มึงกูว่ามึงอะไปนั่งตรงนั้นแป๊บนึงเดี๋ยวกูปิ้งเอง
<laughs>
อ่าพี่สิงห์แซ่บไหมเอาดีอ่ะชอบอ่ะชอบ
ผมแซ่บครับผมแซ่บครับผมแซ่บครับ
อ่ะชอบเฮ้ย
อุ้ย
อ่ะชอบน้ำจิ้มไหน
ผม
ชอบสีขาวมากกว่า
ผมแซ่บอะครับแต่ผมชอบนะครับ เฮ้ยเฮ้ย
ผมไม่เข้าใจอย่างหนึ่งตอนทำงานอยู่ในกอง Friend Zone ด้วยกันมาเป็นอะไรกันหรอนักแสดงกอง Friend Zone จะต้องเอา character ใน Friend Zone ออกมาใช้ในชีวิตจริงอะ
ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอะมันเป็น character เราอยู่แล้ว
เนี่ย
<laughs>
วรภาสองก็คือเลวมากอ่ะเอาดีๆมาหักอก
เฮ้ย
เฮ้ย
อุตส่าห์ชอบ ชอบพี่สิงห์อุ้ย
ฮัลโหลพี่กันครับ
<laughs>
เกลียดเกลียด
โบโยกูดคือ
<laughs>
เอ้ามึงไม่จริงเหรอ
มึงก็คือพอกูพูดอย่างเงี้ยไปแล้วทุกคนคาดหวังให้พี่ลีมาออกแล้วมาเคลียร์แล้วนะ
ไม่เคยมีใครแกล้งสิงจนกระทั่งมาเจอพี่ลี
เขาทำอะไรอ่ะ
โอ้ทุกทาง
จริงเหรอเดี๋ยวไปด่าให้นะ
เขาไม่มีเพื่อนเขาไม่มีเพื่อน <laughs> ดีนะกูชอบในความที่ทุกเทปเป็นชั่นถึงคนอื่นแล้วต่อไปมันก็เป็นหน้าที่ของกูแล้วล่ะ
ต้องไปหาพี่ลีเหรอ
ส่งส่ง
ต้องไปหาพี่ลี
ส่งดอกไม้ไปขอโทษ <laughs>
เออ
<laughs>
น่าจะจบซีรีส์ไปครับ
ใช่ใช่ไอจีก็เริ่มไม่เจอแล้ว <laughs> เพราะว่าแบบ
ไม่พอ
มึงเอาดีๆ
อันฟอ
อ่านโปรกูปะเนี่ย
อันพอ
<laughs>
เป็นไงบ้างครับช่วงนี้สบายดีหรือเปล่าแบบมีอะไรแบบอัปเดตเคลื่อนไหววงการบันเทิงไหม
ทำงานอย่างเดียวเลยปีนี้แน่นๆรับงานร้อนเงินนะครับ
จ้างได้นะคะพี่สิงห์
ด้วยนะครับ
ไม่พอดีว่าทำบ้าน
อ่าทำบ้าน
เอาหรอที่นี่หรอ
ใช่ใช่เขาสร้างสร้างบ้าน
อุ้ยจริงหรอ
ไม่ได้สร้างซื้อเราก็แบบกำลังทำ interior
ได้พักผ่อนบ้าง
เออ
ก็ก็พักครับมีเวลาก็เหมือนกับพอมัน
ไหม
manage เวลาของตัวเองก็เริ่มมีเวลามากขึ้น
อืม
พยายาม
อืม
อืม
แบ่งช่วงในการถ่ายซีรีส์อะไรเงี้ย
ครับ
แต่ปรากฏว่า <laughs> โควิดก็ทำมาชนมาอย่างนี้ <laughs> แล้วมันก็
ไม่เป็นไรนะพี่
<laughs> เฮ้ย
ดม
เฮ้ย เป็นไงล่ะผมโทรเรียก
เฮ้ย
ผมโทรเรียก
งงมาก
สวัสดีครับ
เฮ้ยหน้าเป็นอะไรหน้าเป็นอะไร
มึงเอาดิ กูจะพูดให้ฟังนะอ่ะย้อนกลับไป Friend Zone ฉันก็เลยบอกว่าอุ้ยอุ้ยพี่นัทพี่นัทแบบ
เออพี่นัทศักดิ์เนี่ย
ร้องเพลงอุ้ยอุ้ยเกินไปเกินไปเกินไปพี่กันค่ะ พี่ก็ชอบอืม
เฮ้ย
กูอืมอืมอย่างนี้เลย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยพี่กันหนักเหมือนกันนะ
แล้วไงต่อพี่สิงห์ กูรู้
ชีวิตมันไม่จบนาทีนะ
ไม่หลังๆกลายเป็นว่าพยายามนอนไวขึ้นก็นอนเที่ยงคืนตื่นตีสี่ครึ่งตื่นตีห้าอะไรแบบนี้
มึงตื่นมาทำไมตีสี่ครึ่งกูถามจริง ตีสี่ครึ่งตื่นมาทำไม
มันตื่นของมัน
อีแพรวะ
มันตื่นของมันเอง
ไม่เคยเรียกสิงโตว่าพี่เลยจนวันหนึ่งมารู้ว่ามันโตกว่ากูมันโตกว่ากูมันโตกว่ากูแต่ไม่ทันแล้วแล้วบอกว่า
มัน
พี่สิงไม่เคยเรียกพี่แล้วสิงว่าสิงโตว่าไม่เป็นไรจะได้ดูไม่แก่
พอแล้วไม่น้อง
พี่สิงห์พี่สิงห์เออเขาเขา
กลับมาวงการบันเทิงอีกแล้ว
จริง
ไม่ไม่ช่วงนี้เราก็แบบว่าอายุมากขึ้นตอนที่เราเจอกันตอนเล่น Friend Zone อายุเท่าไหร่
เราเราเล่น Friend Zone อายุเท่าไหร่
ภาคหนึ่งแบบ
หุยห้าปีเวลามันร่วงโรยเหมือนกันนะ
แพ้แพ้ <laughs> ภาคหนึ่งทำผมอะเป็นซึมเศร้าเลยอะ
จริงเหรอ
เอาจริงเหรอทำไมอ่ะ
จริง เหมือนแบบช่วงนั้นทำงานหนักด้วยมั้งแล้วแล้วแบบเราอินบทอะ
หมายถึงชอบเราอะเหรอในบท
อืม
ภาคหนึ่งเกลียดมากเลยนะ
อุ้ย
เฮ้ยที่นี่เขามีมีดปะวะกูอยากให้พวกมึงแทงกันตั้งแบบแบะแบะสักหนึ่งแล้วแบบหายเลยหายโกรธกันเลย
จริง
ตอนแรกเก่งแพรวามากเลยอะ
ทำไมอ่ะใช่ว่าเขาเป็น
เพราะเขาเป็นดาราฮอร์โมน <laughs> และฉันก็เก่งเขาค่ะเพราะคือดาราโซตัสค่ะ <laughs> ก็คือ
กูได้อยู่ตรงนี้ไหมนะ
สวัสดีโซเชียลแคม
อุ้ย
อุ้ย
เน็ตไอดอลเห็นไหมล่ะย้อนกลับไปอีกอะชอบเราใช่ไหมล่ะชอบเราใช่ไหมล่ะ
มึงบางทีเขามาดูอะไรอ่ะเขาแค่มีเน็ตเขาไม่ได้มีใจค่ะ
ชอบเราแน่นอน
<laughs> โอ้ยอันนี้เจ็บ
ในจุดที่อยู่แบบว่าเป็นเป็นแบบจุดที่สูงที่สุดเหมือนตึกใบหยกอย่างเงี้ย เออไม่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 แพรไม่ไม่ไม่แพรวาคือตึกใบหยก อันนี้คือตึกมหานครอันนี้สมัยฮอร์โมนเนี่ยอันนี้ก็แบบ อ่าตึกช้าง
เฮ้ยมาสคอตนะ
บูลลี่กูอีกแล้ว
มึงบูลลี่ตัวเองค่ะไม่นับ
เหมือนแบบมันเป็นช่วงที่ไปไหนมาไหนก็จะมีแต่คนโฟกัสเราอะ
เออเออไฟ follow ลง
ใช้ชีวิต
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย
เอ่อไฟไฟเอ่อใช้ชีวิตยากเหมือนกัน
อืม
อ่าอ่า
แต่เหมือนแบบจะชอบช่วงชีวิตช่วงนี้มากกว่าเพราะว่าทุกอย่างมันดู stable มันดูแบบไม่หวือหวามัน
อ่า
มันทำตามใจตัวเองได้มากขึ้น
อ่า
ช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราอยากเว้นช่วงพัก ไปสักสักระยะหนึ่งอะไรเงี้ยก็จะพัก
อืม
มากกว่า นี่ก็กินจอย
เนาะ
อืม
เหมือนกันนะ
มันไม่พูดเลยมึงเหมือนกูเหมือนรายการมีอยู่สองคน
เมื่อกี้ที่บอกว่าหิวอ่ะ ไม่ใช่อะไรนะ กูหิวจริง เพราะตอนนี้หมายถึงว่าสิงโตเคยทำมาหลายอย่างในวงการแล้ว
อ่าฮะ
ตอนนี้มีอะไรที่อยากทำอีกปะพิธีกรไงพิธีกรนะ
อืมเก่ง เกร็งมาก
เดี๋ยวแหละ
โอเค
<laughs> อ๋อแต่อยากทำงานเบื้องหลังมากกว่า
อืมหรอ
เอ๊ะเห็นไปเห็นเห็นไปฝึกงานด้วยใช่ป่ะ
อ๋อใช่ฝึกงานที่บริษัทเลยแต่ว่าข้อเสียของการฝึกที่บริษัทตัวเองก็คือพี่ๆไม่ค่อยกล้าใช้อะ
ฝึกงานที่ไหน ล่ะ
อืมใช่ใช่เห็น
ผมไปเป็นตากล้อง Title ไทยแล้วก็เป็นตากล้องของเก็บภาพนิ่งนะครับเก็บภาพนิ่งของอ่ารถโรงเรียน School Ranger
อ๋อ
ไม่กล้าใช้เหมือนกัน
ใช่ พี่พี่ทุกคน พี่ทุกคนก็จะแบบว่าไม่กล้าใช้
ความในใจเหรอ
แล้วผมก็จะบอกพี่พี่พี่ป้ายป้าย แล้วทุกคนที่เป็นช่างแต่งหน้าก็จะบอกว่าสิงห์ไม่มาแต่งหน้าแล้วลูก พี่พี่ผมมาเป็น cameraman ซึ่งจริงๆแล้วสองคนนี้ประสบการณ์เยอะกว่าผมอีกนะน่าจะได้ทำมาหมดแล้วป่ะ
มึงดูนึกไปเหรอ
เครียดเลย
พอเป็นเรื่องตัวเองแล้วนึกนาน
<laughs> ได้ยินเสียง
อ่ะกูตอบก่อนถ้าไม่ได้ไปแบบไม่ไม่ได้มาเล่นซีรีส์อ่ะก่อนหน้านี้เราไปออดิชั่นเดอะสตาร์มา โทษนะเข้าไปถึงแค่หน้ากล้องทุกอย่างเรียบร้อยเขาบอกว่าน้องไปเล่นละครเถอะอืมแบบอืมร้องไห้เสียใจร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้อุ้ยตอนนั้นนะกูไปโรงเรียนร้องเพลงไปทุกอย่างเลยเพื่อที่จะแบบว่าภาพในหัวคือกูแล้ว
อืม
ใช่ถูกต้อง
พร้อมเต้น เดี๋ยวว่าแต่มึงเลยกูกูก็กูก็ไป
อ่ะเห็นไหมไอแพรวาก็ไป
อ้าวกูมันชัดอยู่แล้วกูอยากเป็นนักร้องตั้งแต่ตอนเด็กๆไง
เห็นไหมล่ะแพรวา
ไม่แต่เขาได้เป็นนักร้องแล้วในทุกวันนี้ไง
แต่กูไปตั้ง
ออรามึงจับไง
ใช่ ออออร่า
ออระ
กูไปตั้ง
<laughs> ทุกวันนี้ก็ success ไปแล้วหนึ่ง
เออแต่กูไปตั้งสองปีนะ
กูไปสองเวทีกูไป เอ เอฟ มาก่อน
มึง
ใช่ยังมีเทปอยู่เลยตลกอ่ะ
ไม่แล้วมึงยังอยากร้องอยู่หรือเปล่ามึงยังอยากร้องอยู่ปะ
<laughs> อยากดีใครยังไม่อยากเป็นนักร้องอืม
ผมไม่อยาก
เดี๋ยวรายการเราจะมี jingle ใหม่
เหรออ่ะผ่านผ่านกูไปแล้วไปไปแพรวา
สิ่งที่อยากทำหมอน่าจะอยากมีคอนเสิร์ตของตัวเองมั้งอยากมีคอนเสิร์ตเดี่ยวที่ Impact Arena
เฮ้ย
กูเป็น organize
เน้นด้วยนะว่า Impact Arena เพราะว่าจัดราชมังไม่ได้กูร้อนคำว่าคอนเสิร์ตเดี่ยวก็จริงแต่ว่า เดี๋ยว guest เยอะเยอะมากๆเพราะว่าไม่ร้องคนเดียวอยู่แล้วเน้นเพื่อน
แต่แต่ต้องถือว่าแบบอย่างอย่างพี่สิงโตที่มาวันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบเป็นปูชนียบุคคล
เคลื่อนที่ได้ด้วยอะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่คือเป็นคนที่อยากเป็นแบบ พี่สิงห์อะเยอะ เรื่องการใช้ชีวิตเองเรื่องแบบกับครอบครัวเองอย่างพ่ออย่างเงี้ยเราเองแม้กระทั่งแบบเลื่อนดู ไอ จี เราก็ยังเห็นตลอดแล้วเราก็รู้สึกว่าชื่นชม เพราะว่าอย่างคนเราอย่างเงี้ยอย่างพัดเองอย่างเงี้ยพัดแบบทิศครอบครัวเป็นหลักมากๆนึกออกไปเรื่องพ่อแม่มึงเลิกกินก่อนดีดอกเออใช่ใช่เออใช่ใช่คือรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบน่าเอาเป็นแบบอย่าง
อืม
อืมทั้งนี้ทั้งนั้นก็เราเราเชื่อว่าเราแอบดีใจกับไม่แอบดีกว่าดีใจเลย
อืม
<laughs> เออดีใจที่วันนี้แฟนคลับก็คือแบบ เยอะมากแฟนคลับปรบมือ
เกลียดการส่งเองเลย
ร้อยเสียงในห้องส่ง
แพรวากินเยอะมากเลย
ไม่มึงบอกมึงบอกแขกด้วยว่าบอกกูกินเยอะกูเห็นจิ้มเกี๊ยวไม่หยุดเลยแบบ
แพทชีวิตยังไงพี่สิงโตอนาคต
ใช้ชีวิตอนาคตอนาคต
จริงๆอยากไปเรียนต่อ
ฮะหรอ
อยากอยากเรียนต่อ
ยังไม่ได้เรียนเหรอ
ต่างประเทศ
ยังไม่ได้ไปเลยเพราะว่า
ต่างประเทศหรอ
ตั้งแต่วันนั้น
ใช่ครับอยากเรียนโท film production
เอาหรอ
production เลย
film production ใช่
อุ้ยแต่ไปเรียนอเมริกาใช้เวลาสองปีปะ
ของเอแล้วบังเอิญ
หรอ
อืม
ว่ารอบอ่าล่าสุดอะคือทำซื้อบ้านทำบ้าน
อืม
และงบตรงนั้นอะโอนโอนเอาไปใช้กับค่าบ้านหมดแล้ว
ไม่เป็นไรเราก็ทำงานเก็บเงินใหม่
ก็เลยต้องแบบ
อ่ะรอชมรอชม
แสดงว่า
ต้องเลื่อนไปก่อน
แสดงว่าพอไปเรียนแล้วกลับมาที่ไทยก็อยากจะเปิด production house ใช่ปะ
อยากเป็นลูกน้องเขามากกว่า
นี่ไงเทเชอร์รับสมัครนะ
ไม่เพราะว่า
ไหมอ่ะ อ่ะงั้นไม่เป็นไรไปเรียนไปแล้วกลับมาเดี๋ยวกูเปิด
สบายใจ
production house กูเป็นบริษัทใช้เออเดี๋ยวเอาลงสิงโตมาดูก่อนว่าทำด้วยกันได้ไหมเผื่อทำด้วยกันไม่ได้ทะเลาะกันนี่เสียเพื่อนเลยนะ
<laughs> เป็นคนไม่เชื่อเรื่องดวงเลยอ่ะ
อุ้ยอ่ะส่วนใหญ่ดูดวงดูดวงอะไรดูดวงการเงินการงาน
ไม่ไม่ ไม่เคยเจอเลยไม่ผมไม่ค่อยสนสนเรื่องการเงินเท่าไหร่
ดวงการงานปะ
ความรักเหรอ
ใช่ใช่
โสดปะโสด
โสดโสดโสด
เอ้ย
ขายขาย
โสดปะโสดปะ
ไม่โสดอะไร
ถ้าแบบว่าในโอกาสหน้าเราก็จะน่าจะเชิญสิงโตมาอีกแต่คิดว่าน่าจะเป็นเทปที่เราสามารถรวบรวมสมาชิก Friend Zone ได้
อ่าใช่เดี๋ยว
ซึ่งอาจจะเป็นแบบปีหน้าเลยเพราะว่าคิวยากมากเพราะทุกคนตอนนี้ถ่ายกันแบบ
ไม่แต่เดี๋ยวจะพาไปร้านแซ่บๆที่พี่สิงโตจะได้แบบ
เออเดี๋ยวจะพาไปนั่งชิลด้วยกันเพราะไหนๆสิงก็โสดแล้ว
อืมอ่ะสุดท้ายก็เดี๋ยวให้พี่สิงโตฝากผลงานหน่อยนะครับ
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดซีรีส์ของปีนี้น่าจะมีสี่เรื่องน่าจะอยู่ช่วงปลายปีหมดเลยมีเจนนี่กลางวันครับกลางคืนค่ะมี Finding the Rainbow มี Shadow แล้วก็มีโปรเจกต์ที่ยังไม่เปิดไม่ยังเป็นความลับอยู่อีกหนึ่งเรื่องใช่
ยังไม่รู้ชื่อด้วยเอออ่ะก็พอหอมปากหอมคอวันนี้
โอเค ค่ะ
มาอัปดงอัปเดตชีวิต
อืมอืม
ยังเรียบร้อยเลยก็พาไปกินหมูกระทะโอเควันนี้
ชอบไหมชอบไหม
อร่อยไหม ชอบไหม
ถ้าความตามความจริงก็อร่อยอยู่ถ้ามีคนทำให้
ได้
ไม่แต่ว่าที่นี่เขามีแบบว่าเมนูที่แบบ
เออแต่เขามีบริการปิ้งให้ด้วยนะ
เออปิ้งให้
อาริยา
จริงเหรอ
แล้วด้วยใช่
ใช่
อันอันนี้จริงเหรอ
ใช
ใช่
่
Amazing มาก
ใช่แล้วแบบอร่อยเหมือนเราปิ้งเองเลยสุดท้ายนะครับวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับต้องขอบคุณแบบว่าหมูกระทะอาริยาด้วย
อ่าอะไรวะ
อาริยาหมูกระทะสาขา สาม X Proud Rooftop
นี่เป็นไง
ตอนนี้พวกเรามีเพจ Facebook แล้วนะคะ ชื่อ แพรพลัสนัดจอย
อ่า
ยังไงก็เดี๋ยวเราฝากเพจด้วยนั้นก็จะมีการอัปเดตสิ่งต่างๆ ให้สั่งและที่สำคัญก็คือ
คือ
ทางร้านอาริยาหมูกระทะเนี่ยเขาแจกจ้าแจกรางวัลให้พวกเราด้วย
แจกจริงไม่จกตาจ้ะอันเนี้ยอืม
ใช่ก็คือจะเป็น voucher นะคะ คนละ หนึ่งพัน บาท
ปัง
ยี่สิบ รางวัล
เลยเหรอยี่สิบรางวัลเลยอ่ะกติกาจะเป็นยังไงนั้นนะครับอย่าลืมติดตามแฟนเพจนะครับ
ใช่ ติดตามได้ทาง Facebook Fanpage ใช่
แพรพัฒ นัดจอยครับผมหาให้เจอเด้ออ่ะสุดท้ายนี้เราก็ต้องขอบคุณพี่สิงโตมากๆ
อืม
ขอบคุณครับ
นะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โหไหว้เลยอ่ะไม่ชิน ไม่ชินมากมาก
รายการไง รายการ
<laughs>
เหมือนเป็นผู้อาวุโสคนหนึ่ง
อ่าขอบคุณพี่สิงโตมากๆต้องบอกคิวทองมากๆนะครับแล้วก็ที่มาจอยแบบเออมาจอยอาหารจอยใจกับพวกเรา
ใช่
เป็นเกียรติมากนะครับที่เทปแรกเทปแรกปะวะ
เทปแรกเลย
อืม
อย่าลืมแฮชแท็กด้วยนะทุกคน
อันอันก่อน อันก่อนนะคือ อีพี ศูนย์
สำหรับใครที่ชอบเทปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe นะคะ ถ้าชอบมาก love เลย กดแชร์ด้วย
อ่าใช่ครับอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง
อืม
UNM Entertainment นะครับเพราะว่าเราเนี่ยมีรายการแพรพลัสนัดจอยเนี่ยก็จะ
ใช่
on ทุกอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับเวลาสองทุ่มนะครับกดกระดิ่งไว้จะดีที่สุดนะครับจะได้มาเจอกับแขกที่เราพามาอีกหลายๆคนเลยเนาะแล้วก็อาหารอร่อยๆแบบนี้นะครับถ้าอยากเจอใครนะครับอยากให้แขกรับเชิญคนไหนมานะครับอยากให้เพื่อนๆคนไหนมาก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้านล่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ อืม อืม จบแล้ว เฮ้ย สวัสดีสวยๆ
ต้องยืนต้องยืนต้องยืน
อืมแปลว่า
หนึ่งสองสาม
แซ่บไหมเนี่ยแซ่บนะ
พัด ย้ำคิดย้ำทำเหมือนกันนะเรา
เอาจริงนะ
เอาจริงมาอยู่ตรงนี้ตรงนั้นไม่ต่างกันเลยเว้ย ตอนแรก
เทปเนี้ยกูแอบกังวลนะตอนตอนแรกๆอ่ะ
มึงไม่เป็นไร
ว่ากูโดนด่าแน่นอนเจออีน้ำตาลอีกคนนะ ด่าแต่กูด่าแบบ
อุ้ยอย่าวิดีโอคอลหาเลย
อืม